พี่ม้า อรนภาขอพูดถึงเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะหลังกระแสดราม่าถล่มกันไม่เลิกเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นตั้งแต่ปมร้อนกับเก้าเกิกพลเรื่องการแบ่งผลตอบแทนที่ยังไม่จบเรื่องทนายความจ่อมีการฟ้องลบคลิปรวมทั้งยังมีปมเด็กในค่ายทั้งเปากิ่งการที่ลาออกเพราะรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบล่าสุดนี้ยังมีเด็กออกจากค่ายอีกแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของอั๋นปริตาทางด้านของเบบอนก็ไม่รู้ว่างานนี้สาวเจนนี่เธอจะรับมือกับเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ดีขนาดไหนนะคะตอนนี้เธอก็ทำงานทัวร์คอนเสิร์ตกันแบบรัวๆเลยทีเดียว no สน no care กระแสดราม่าที่กำลังโจมตีอยู่ในตอนนี้ค่ะก็เรียกได้ว่าเธอคนนี้ก็เข้มแข็งมากพอสมควรเลยทีเดียวโดยล่าสุดนี้พิธีกรฝีปากกล้าอย่างม้า อรนภาในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านมรสุมข่าวดราม่ามาแล้วอย่างหนักได้ฝากคำสอนผ่านทางรายการข่าวใส่ไข่ทางช่องไทยรัฐทีวีค่ะเอาไว้ว่านิ่งเงียบไปลูกเอ้ยนิ่งเงียบดีที่สุดถ้าผิดก็ออกมาขอโทษถ้าไม่ผิดก็นิ่งไว้ถ้าผิดก็ขอโทษแล้วก็นิ่งเงียบเอาไว้เลยเท่านั้นเองจบง่ายๆขออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราตรงไปตรงมามันไม่มีทางผิดหรอกอันนี้ไอ้ไข่ก็ไม่ต้องมาช่วยนะเราต้องช่วยตัวเองตอนนี้ไอ้ไข่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เราต้องช่วยตัวเราเองก่อนเป็นสัจธรรมที่สุดอะไรที่ไม่ถูกก็ต้องแก้ไขให้ถูกต้องยอมรับผิดก็คือจบแล้วก็นิ่งเงียบซะแล้วค่อยๆฟื้นฟูในเรื่องของการทำดีต่อไปเรื่อยๆให้เขาเห็นว่าเรากลับมาทำดีแล้วแค่นั้นเองแล้วทุกอย่างก็จะจบง่ายที่สุดฉันเองไม่ได้ทำผิดอะไรนะแต่ฉันก็ยังโดนทัวร์ลงเลยแต่ก็เงียบไม่งั้นไม่จบสักทีเขาก็ด่าไปเรื่อยยิ่งสนุกไม่มีตัวตนก็ด่าเขียนด่าไปมั่วนี่ฉันไม่เคยพูดถึงเขาเลยนะในฐานะที่เคยสัมภาษณ์ให้สัมภาษณ์ในรายการสามแซ่บรู้สึกปลาบปลื้มเด็กคนนี้เพราะว่าเขาจะต่อสู้ชีวิตและเก่งมาในจุดหนึ่งแล้วก็ยืนหยัดมาเป็นทุกวันนี้ได้กว่าเขาจะมาถึงจุดสูงสุดเขาก็เหนื่อยแล้วก็ลำบากมาพอสมควรมันก็จะต้องมีการเอาเปรียบคนอื่นบ้างก็มีแหละคือให้คุณเขาบ้างก็มีให้เขาบ้างก็มีรับเขาบ้างก็มีมีถูกมีผิดบ้างตลอดเวลามันถึงมาอยู่ในจุดตรงนี้ได้ยังไงก็ตามก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ